ถ้ามีพระองค์ไหนหรือฆราวาสคนไหนบอกว่าตัวเองบรรลุธรรมแล้ว ให้ท่านรีบเดินออกจากสำนักนั้นโดยเร็ว เพราะท่านกำลังจะถูกหลอก สวัสดีครับ กัลยาณมิตรและผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน ทำไมผมถึงจั่วหัวแบบนี้นะ พระพุทธองค์ ตรัสรู้ความไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรตั้งแต่แรก เหมือนกระดาน ว่างเปล่า ตั้งแต่แรกนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามีพระหรือฆราวาสคนไหนอวดอ้างว่า ตัวเอง บรรลุธรรมขั้นสูงแล้วนะฮะ นั่นนะฮะ แสดงว่าท่านกำลังจะถูกหลอกนะครับ พระองค์ตรัสรู้ สุญญตา คือความว่างนะ ความว่างในที่นี้คือว่างอะไรว่างจาก ความคิดว่างจากสมมุติปรุงแต่งนั่นแหละ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีพระหรือฆราวาสอวดโอ้ว่าอุตริว่า บรรลุธรรมขั้นโน้นขั้นนี้ ให้ท่านเข้าใจได้เลยว่า ท่านอาจจะกำลังจะหลงตามนะครับ ความจริงแล้วมันไม่มีอะไรเลยนะครับ การบรรลุธรรม มันไม่มีอะไรเลยนะครับ เน้น นะฮะ ไม่มีในที่นี้คือ มีทุกอย่าง งงไหมครับ มีทุกอย่าง แต่ ไม่มีสมมุติปรุงแต่ง ไม่มีความคิดปรุงแต่ง แต่มีทุกอย่าง รู้หมดทุกอย่าง ว่างจากภาษาสมมุติ พอเข้าใจนะครับนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นทำไม เราถึงต้อง ผมถึงบอกว่า ให้เราหยุด หยุดแสวงหา เมื่อไรที่เรายังแสวงหาเราก็เอาตัวเอาตนเข้าไป ไปเป็นไปทำไปกระทำอยู่นั่นเองนะฮะมันไม่จบนะครับธรรมะ เนี่ยความจริงเรานั่งคุยกันเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกตอนที่เรา ผมคุยกับท่านเนี่ย ท่านก็ฟัง ฟังไปท่านก็ไม่ ไม่มีตัวมีตนหรอก แต่ท่านก็รู้อยู่ได้ยินอยู่ ใช่ไหมครับ ท่านรู้ทุกอย่างเลย แต่เมื่อไรที่ท่านหลงคิดนะครับท่านรู้ตัวไหมแค่นั้นเองนะครับ หลงไปคิดอย่างนู้นอย่างนี้นะฮะ ตอนนี้มันไม่มีอะไรหรอกครับเนี่ยตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ย แต่เดี๋ยวสักพักมันจะมีนะครับ ให้จับสภาวะ กระดานข้างหลังนี้ไว้ ความว่างจากสมมุติปรุงแต่งสมมุติภาษา ว่างจากความคิด รู้ซื่อๆ นะฮะ รู้ที่ไม่ต้องปรุงแต่งไม่ต้องใช้ภาษา ต้องไปนั่งฝึกอะไรไหมครับ นี่แหละ อยู่ตรงนี้ก็รู้นะฮะนั่งฟังก็รู้ รู้โดยที่ไม่ต้อง คิด ตาหูจมูกลิ้นกายใจมัน ทำของมันเองเลยนะฮะ สัญญามันทำงานของมันเองเลย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันทำงานเป็น เป็นอะไรฮะ เป็นกงจักรเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นเครื่องจักรเลย แต่สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรครับ รู้อยู่กับความรู้สึกนั่นแหละ อยู่อยู่กับกายนี่แหละ ไม่ใช่รู้ ตาเห็น ภายนอก ใจเห็นข้างใน หูได้ยินข้างนอก ใจได้ยินอยู่ข้างใน พอเข้าใจไหมครับ นั่นแหละ ถ้าฆราวาสคนไหนบอกว่าตัวเองบรรลุธรรม แล้วก็เชิญชวนให้ท่านไป ให้ท่านรู้ไว้เลยนะฮะ ท่านอาจกำลังจะถูกหลอกนะครับ หรือพระ คนไหน สำนักไหน บอกว่า ฉันบรรลุธรรมแล้ว ให้ท่าน รีบเดินออกมาเลยนะครับ เพราะมันไม่มีอะไรบรรลุถึงอะไรนะครับธรรมะ แค่มันรู้ซาบซึ้งอยู่ในใจของตัวเองแค่นั้นเองมันเป็นปัจจตังนะครับ มันต้องหลุดโพร่งออกมาจากขันนะฮะ เนี่ยคนที่ฟังผม อาจจะไม่เข้าใจนะแต่คนที่หลุดโพร่งมาแล้วเนี่ย ท่านฟังแป๊บเดียวท่านก็เข้าใจแล้ว เพราะท่านรู้แล้วว่ามันไม่มีอะไรตั้งแต่แรกนะฮะ มันมีเพราะอะไรนะฮะ ก็มันคิดปรุงแต่งไม่จบไม่สิ้นมันจะไม่มีได้ไง นะครับ เนี่ยดูความรู้สึกว่างๆข้างหลังเนี่ยกระดาษเปล่าเนี่ยกระดานเปล่าเนี่ย นะครับ มันเป็นอย่างนั้นแหละ อุปมา นะครับ ผม พยายามที่จะไป หานะครับครูบาอาจารย์นะฮะเพื่อที่จะยืนยันให้ท่าน ได้เห็นว่า มีนะครับมี ทั้งพระทั้งฆราวาสนะครับ ที่ท่านเข้าถึงสัจธรรมจริงๆนะฮะเห็นความไม่มีอะไรจริงๆนะครับ เพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่า มันมีนะครับ มีในความไม่มีนั่นแหละ เนี่ยตรงนี้ที่มันเข้าใจยากนะครับ พระอุพระพุทธองค์ตรัสรู้ ความไม่มีอะไรเลยผมพูดเรื่อง พระอนุรุทธะ ถามกับพระพุทธเจ้าเป็นประจำพระพุทธเจ้าถามอนุรุทธะนั่นนะฮะ ผมพูดประจำพูดบ่อยมาก อนุรุทธะ เธอเรายังเห็นเราเป็นพระพุทธเจ้าอยู่ไหม ตอนนั้นพระอนุรุทธะก็ยังไม่เข้าใจนะครับ แต่พอพระพุทธเจ้าถามว่า เธอยังเห็นเราเป็นพระพุทธเจ้าอยู่ไหม พระอนุรุทธะทิ้งสัญญาโป้ง ดับสัญญา ไม่มีอะไรสักอย่าง แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่มี พระอนุรุทธะเกิดปัญญา ดับสัญญาเวยุทธนิโรธนะ ดับสัญญาขันธ์ พระองค์ยังเกิด ความปิตินะฮะเนี่ย ธรรมะมันเป็นเรื่องแบบนี้ครับ ไม่มีอะไรหรอก อย่าไปโง่ฟังพูดอะไรฟังเชื่อไปหมด ทุกอย่าง มันก็ จะไปบรรลุธรรมได้ยังไงแหละอย่างเงี้ย พูดอะไรก็เชื่อไปหมด เห็นไหมทันไหมความคิด อันนี้ผมกระตุกแค่เบาๆนะครับ ถ้าตัวต่อตัวมันจะต้องกระตุกให้เห็นความรู้สึกกันตอนนั้นเลยเอาให้มันหลุด สัญญาขันเลยตรงนั้นออกมาเห็นแค่ขันมันทำงานเลย บางทีเราทำอะไรในโซเชียลเราไปทำที่ เกินกฎเกณฑ์เขามันก็ ไม่เหมาะไม่ควรเรายังใช้ชีวิตอยู่ทางโลก เท่านั้นเองครับ แต่ถ้าเจอกันตัวต่อตัวเนี่ยมันสามารถที่จะ เอาให้แบบขนหัวลุกเลย ขนหัวลุกตอนนั้นแล้วคุณ เห็นสภาวะธรรมตอนนั้นเนี่ยหลุดเลยโป้งเลยตอนนั้นน่ะ มันต้องเอากันแบบนั้นนะครับธรรมะ มันต้องเอาให้แบบ ชี้ให้เกียรติให้เกียรติผมเลยให้เกียรติ ผมชี้จนต้องเกลียดผมอ่ะ เมื่อคุณเกลียดผมคุณเห็นความคิดตรงนั้นแหละหลุด โป้งเลยตรงนั้นน่ะ คุณจะรู้เลยว่ามันไม่มีอะไรตั้งแต่แรกอ่ะ ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธเจ้าไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ การบรรลุธรรมไม่เกี่ยวกับ พระแม่ชี หรือฆราวาส บรรลุธรรมได้ทุกคน ไม่มีสีเหลืองสีขาวหรือสีอะไรใดๆก็แล้วแต่ มันจะเป็นสภาวะที่พูดไม่ได้ ชั่วขณะจิตหนึ่งเลย นี่แหละครับธรรมะ มันต้องทำถึงขนาดนั้นนะฮะ ถ้าอย่างนั้นไม่จบครับ มันต้องเอาให้แบบ ชี้ให้โกรธให้เกลียดกันตอนนั้นหรือไม่ก็ให้รักกันจนดุดดื่ม ตรงนั้นแหละ ท่านจะต้องเห็นสภาวะตรงนั้นแหละ ไม่งั้นไม่จบครับธรรมะ เรียนรู้ไปไม่จบไม่สิ้นนะครับ ติดสมมุติภาษาไม่จบไม่สิ้น เนี่ยธรรมะมันต้องแบบนี้ครับมันต้องกระตุกจิตกระชากใจให้ ให้เห็นกันไปเลยในชั่วขณะจิตหนึ่ง การบรรลุธรรมมันแค่ชั่วขณะจิตเดียว นะครับ ทุกอย่างมันไม่เที่ยงพระพุทธองค์ก็บอกอยู่แล้ว นะครับ ขอเพียงชั่วขณะจิตเดียวนะฮะใครที่บอกหยุดความคิดไม่ได้ นั่นแสดงว่าเขาไม่เคยหยุดด้วยซ้ำ ไม่เคยคิดที่จะหยุดด้วยซ้ำไม่เคยเห็นด้วยซ้ำนะ ผมไม่ได้บอกว่า ต้องหยุดความคิดทุกอย่าง แต่ ขอเพียงชั่วขณะจิตเดียวเพื่อให้ ไอ้จิตตัวที่มันหลอกมโนที่มันหลอกเราเนี่ยให้มันดับแค่นั้นเอง นะครับที่เหลือขันธ์ห้าใช้งานปกติ อยากคิดอะไรก็คิดปกติต้องคิด คนไม่คิดก็คือคนนอนหลับนั่นแหละมันนอนหลับมันยังฝันเลย ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเรายังไม่ตายมันก็ต้องคิด แต่ขอเพียงชั่วขณะจิตเดียวเนี่ย แล้วท่านจะรู้เลยว่าโอ้ ที่ผ่านมาเราหลงรู้หลงคิดทั้งนั้นเลย หลงติดสัญญาหลงติด นู่นติดนี่ไปหมด หลงรู้หลงคิด หลงพิพากษาคนอื่น ว่าไอ้คนนู้นดีคนนี้เลว มันไม่มีอะไรสักอย่าง เมื่อคุณรู้คุณรู้ว่าคุณหลงคิดมันก็กลับมานะฮะแค่นั้นเองนะฮะ เมื่อคุณเห็นบ่อยๆความคิดมันก็จะไม่เกิดแค่นั้นเองนะฮะ แต่ความคิดที่เราจะใช้มันต้องใช้ตลอดอยู่แล้วเพราะเรายังไม่ตาย นะครับ พอเข้าใจนะครับ คลิปนี้ผมว่าผมพูดชัดเจนดูหลายๆรอบนะครับ เนี่ยตอนแรกมันไม่มีอะไรหรอกเหมือนกระดานว่างๆอยู่นี่แหละ นะฮะ แต่เดี๋ยวมันก็มีนะครับ เนี่ยตอนนี้เงียบมันไม่ได้มีอะไรไม่ได้คิดอะไรเลย นะครับ ขันธ์ห้ามันทำงานอัตโนมัติเนี่ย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 พูดอย่างเงี้ยมือจับอย่างเงี้ย ไม่ต้องสั่งมันเลยมันทำงานเลย นะครับ คุณก็รู้อยู่รู้ตัวอยู่ นะครับ นี่แหละฮะธรรมะ มันว่างตั้งแต่แรก ตอนที่ไม่คิดเนี่ยมันมีอะไรไหมเคยสังเกตไหม เคยสังเกตไหมดูตัวเองเนี่ยอยู่กับตัวเองเนี่ยอยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ยเหมือนหลวงพ่ออ่าปริพัฒน์ที่ผม เพิ่งไปสัมภาษณ์ท่านมาย้อนกลับไปดูคลิปนะฮะ คลิปแม่ชีสมพิษนะครับ ภาวนาอย่าไปติดกับ บัญญัติสมมุติบัญญัติท่านบอกเลยนะฮะเมื่อไรที่เราติดสมมุติบัญญัติเราก็จะหลง สมมุติบัญญัตินะฮะ ไม่จบ อยู่กับปัจจุบันขณะนี่แหละ มันมีอะไรสงสัยมีข้อสงสัยก็ทักมาครับ ผมมีเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์อยู่ให้ไว้นะฮะ ทักมานะ เอาคนที่ ต้องการหลุดพ้นจริงๆนะครับ ส่วนที่ต้องการไปเกิดต่ออันนี้ ก็ว่ากันไปนะฮะ เอาคนที่ต้องการหลุดพ้น จาก สังขารเนี่ย หลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารเนี่ย ทักมานะครับ ว่ามันมียังไงมันติดตรงไหน มันมีขึ้นมาได้ยังไงมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ จะได้ช่วยกันนะครับ คลิปนี้ก็ คงจะแค่นี้นะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวนะครับก็ ดูแลสุขภาพนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพ แข็งแรงนะครับ มีความสุขกับ หน้าที่การงาน ทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับ ก็ สวัสดีนะครับ